สมเป็นแฟชั่นไอคอนระดับโลก ลิซ่า ปลุกเทรนด์ Hair Beads ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในมิวสิกวิดีโอเพลง JUMP เรียกว่าสร้างเสียงฮือฮาอีกครั้งค่ะสำหรับปรากฏการณ์มิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุด JUMP ที่ไม่ได้มีเพียงแค่จังหวะดนตรีติดหู และการเต้นอันทรงพลังเท่านั้น แต่น้องลิซ่ายังได้ปลุกกระแสแฟชั่นไอเทมสุดคลาสสิกอย่าง Hair Beads หรือลูกปัดประดับผมให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง โดยในมิวสิกวิดีโอเพลง JUMP น้องลิซ่าปรากฏตัวด้วยหลากหลายลุคที่น่าจับตามอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงผมที่ประดับด้วยลูกปัดหลากหลายสี และดีไซน์ที่แตกต่างกัน ซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความโดดเด่น และมีชีวิตชีวาให้กับทรงผมของน้องลิซ่าเท่านั้น แต่ยังเป็นการนำเสนอสไตล์ที่ผสมผสานระหว่างการย้อนยุค และความทันสมัยได้อย่างลงตัวค่ะ ซึ่ง Hair Beads เคยได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงปลายยุค 90 และต้นยุค 2000 โดยเฉพาะในกลุ่มแฟชั่นนิสต้าและคนดัง แต่หลังจากนั้นกระแสก็ค่อยๆ ซาลงไป อย่างไรก็ตามค่ะ ด้วยอิทธิพลของน้องลิซ่าในฐานะผู้นำเทรนด์ระดับโลก การกลับมาของ Hair Beads ในครั้งนี้ จึงได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากแฟนๆ และผู้คนในวงการแฟชั่นทั่วโลก ซึ่งไม่นานหลังจากที่มิวสิกวิดีโอ JUMP ปล่อยออกมาแฮชแท็กที่เกี่ยวกับ Hair Beads และ Lisa Hair ก็ถูกค้นหา และพูดถึงจำนวนมากบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ ผู้คนเริ่มหันกลับมาลอง ประดับผมด้วยลูกปัดอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการนำลูกปัดเก่ามา mix and match โดยการสร้างสรรค์ลวดลายใหม่ๆ ด้วยตัวเอง ซึ่งเสียงตอบรับจากแฟนๆ และผู้คนในโลกโซเชียล ทันทีที่มิวสิกวิดีโอ JUMP ถูกปล่อยออกมาแฮชแท็กที่เกี่ยวกับ Hair Beads และ Lisa Hair ก็ถูกค้นหาและถูกพูดถึงเป็นจำนวนมากบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบน TikTok และแพลตฟอร์ม X ที่เต็มไปด้วยภาพและคลิปวิดีโอที่แฟนๆ นำลุคนี้ไปเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งความคิดเห็นจากแฟนๆ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความชื่นชมในความสามารถของน้องลิซ่าอย่างสร้างสรรค์เทรนด์ใหม่ๆ ได้เสมอ ลุคนี้ปังมาก ไม่คิดว่าจะเห็น Hair Beads กลับมาอีกครั้ง แต่พอลิซ่าทำคือสวยและดูมีสไตล์สุดๆ นี่แหละที่เรียกว่าแฟชั่นไอคอนของจริง แค่ทรงผมก็เปลี่ยนโลกได้แล้ว เห็นแล้วอยากไปซื้อลูกปัดมาติดผมตามเลยค่ะ เป็นลุคที่ดูสนุกและไม่เหมือนใครเลย และการกลับมาของ Hair Beads ในครั้งนี้ถือเป็นเครื่องยืนยันถึงพลังของน้องลิซ่าในการสร้างอิทธิพลต่อวงการแฟชั่นอย่างแท้จริง เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ศิลปินระดับโลก แต่ยังเป็นไอคอนด้านแฟชั่น ที่สามารถจุดประกายเทรนด์ต่างๆ ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้เสมอ และแน่นอนค่ะว่าหลังจากนี้เราคงจะได้เห็น Hair Beads กลายเป็นไอเทมฮิตที่ประดับอยู่บนเรือนผมของใครหลายๆ คน ทั่วโลกอย่างแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ